ให้ใต้ฝ่าพระบาท ทรงเจริญด้วย
นายสัตวแพทย์ชำนาญการจากสำนักงานปศุสัตว์กาญจนบุรีนะคะ ก็ได้รับมอบหมายสุนัขบ้านะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านปศุ
จัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อเฉลิมพระเกียรตินั้นกรุณาธิคุณ โดยร่วมดำเนินการในกิจกรรม ท่านนายอำเภอธรรมกา ท่านนายกเทศ ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาทเอกชน เครือข่ายสถานพยาบาลสัตว์ เครือข่ายวิชาชีพสุขภาพสัตว์เลี้ยงเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อให้
ค่ะ โดยของที่ระลึกของ
ยอดวันนี้ก็หลายสิบตัวเลยตอนนี้เกือบหกสิบตัวนะคะ ให้ความรู้นะคะแจกฟรีด้านหน้าสามารถหยิบได้เลยนะคะก็รับสุนัขและแมวของท่านกลับบ้านได้นะคะโดยการ
นะคะท่านนายอำเภอนะคะท่านปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีตำบล นะคะเมื่อตอนต้นปีนะคะเดือนมีนานะคะแล้วก็เราเล็งเห็นว่าทางนี้น่าจะพร้อมนะคะก็เลย ขอเรียนเชิญท่านนายสัตวแพทย์สามารถประสิทธิ์ผล ตามเท่ากันนิดนึงนะคะได้ไม่เอียง
และสิ่งแวดล้อม ได้จัดทำโครงการ ขัดปลอดโรคสุนัขบ้า
ตอนต้นเมษา
อืมครับ
ในชุมชนดังนั้น
อีกเดือนหนึ่งนะ หรือสี่สัปดาห์นะครับ
เพื่อเป็นการ
ไปกระตุ้นอีกเข็ม
ใช่ใช่
ถวาย
หนึ่งนะ
ใช่ใช่ปิดฝาทีปิด
พระพรชัยมงคล
ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า
ค่ะก็จากที่